มันญี่ปุ่นเนี่ยที่ต่างกับมันไทยก็คือไม่มีเสี้ยน ความหวานเขาจะหวานฉ่ำอันนี้จะเป็นสายพันธุ์ที่ขายดีที่สุดของไร่นะครับเบนิฮารุกะก็เป็นราชามันหวาน
ครับ
เขาก็จะหวานนุ่มนวลหน่อยนะครับ
ครับ
แต่สายพันธุ์นี้เวลาเขาหัวโตแล้วดินเขาจะแตกเราจะสังเกตง่าย
ครับผม กี่หัวครับโดยปกติ
อันนี้เฉลี่ยแล้วก็ได้ประมาณถ้า1 กิโลครับครึ่ง เบนนี้ได้ประมาณครึ่งกิโลถึง1 กิโลครับ
ต่อเครือหรือว่าต่อต้นเนาะ
ต่อต้นครับใช่
นั่นดิ
ครับผม
สวยเหรอ
สวย
เออ
เอานี่นะครับ สายพันธุ์เขาก็จะเป็นสีม่วงๆเนาะ
สวยมากเลย
ยิ่งเป็นดินทรายอะครับเขาจะยิ่งทำให้เป็นสีม่วง
เอาย้ายขุดอีก
ขวดมือเก็บหมดละ
<laughs>
ให้ดู ว่าเห็น
นี่ต้นมันอยู่นี่
เอาขวดขวด ขวดต่อมีอยู่บ่ ทางนั้นมีสอง
นี
หน่อยเดียว
่ นี่นะครับ
แค่นี้แหละเนี่ย
สดๆจาก สวน
เออ
ถอนใหม่ๆเลย ช่วงนั้น ครับ อันนี้น่าจะประมาณ1 กิโลขึ้นแล้วเนาะ
กิโลน่าจะอยู่กิโลครึ่ง
ครับผม
วันหนึ่งเราขายได้ประมาณ50กิโลกิโลละ 110 บาท
ราคา ครับ
50คูณ30 วัน
5
1,500 กิโล
ถ้าเป็นเงินประมาณกี่บาทครับ
150,000 บาท
โอ้
ต่อเดือน
ครับ